แต่ว่าเอา
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชุดสวยกันนะเจ๊หนึ่ง
ชุดสวยค่ะ ต้องบอกว่า สมนาคุณค่ะจากคุณลูกเป็ดค่ะ กดเข้าเพจได้นะคะชุดสวยๆแบบเจ๊หนึ่งนะ คุณลูกเป็ดพิมพ์ลายนะคะแฟชั่นแปดแปดอุ้ยมีหลายเพจมากของเขา
เปิดด้วยเมนูแรกกับลาบหมึกไข่นะครับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะกระยำแซ่บหมึกไข่นะคะ อ่า
เมนูต่อไปจ้ะ ปลาร้าบดผักรวม
<laughs> คำนวณแล้ว เราคำนวณแล้ว แต่ทุกวันนี้ใช้สายตาแล้วค่ะ เพราะว่า
เจ๊หนึ่งรายละเอียด
เดี๋ยวมีข่าวดีค่ะเจ๊หนึ่งจะทำแบรนด์ปลาร้าเพิ่มค่ะ
อ๋อแบรนด์ปลาร้า
ใส่ปลาร้าเอาไปทำอะไรก็อร่อยไง
เจ๊หนึ่งบอก
อ่า
แล้วบอกให้กินอะไรก็อร่อย
ทานได้แล้วเถอะ
<laughs> ต่อไปกินอะไรก็อร่อยไง
ใช่
ไม่ขนาดน้ำยำอะค่ะที่เหลือนะคะเราไปไว้ในตู้เย็น ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
นี่เป็นไง
นี่แหละมันสุดยอดตรงนี้แหละ
มันเป็นพริกพริกป่นไงคะ
confirm หน่อยครับว่ารสชาติเปลี่ยนไหมเวลาแช่ตู้เย็น
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนอร่อยมาก
อ่าไม่เปลี่ยนนะใส่คุณแล้วที่พูด
แล้วสั่งออนไลน์ต้องถามว่าสั่งออนไลน์เป็นไงบ้าง
สั่งออนไลน์รสชาติเหมือนเดิมค่ะสด เครื่องแน่น
อัน อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะคือ
เออไม่ใช่หน้าม้า
ไม่ใช่นะ
แฟน
ค่ะ
คือต้องบอก
คลับจากกระบี่ค่ะ
ต้องบอกว่าหน้าร้านได้ยังไงหลังร้านที่ส่งจะส่งให้เหมือนกันค่ะวัตถุดิบไม่ได้แตกต่างกันเพราะเราใช้วัตถุดิบเดียวกัน บางทีบางท่านเขาบอกว่าถ้าไม่พร้อมเอ่อก็ไม่น่าทำจัดส่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเลื่อนกระทันหันเพราะว่ามันก็มีเหตุจำเป็นคนเรามันต้องมีสะอาดนะเพราะว่าช่วงวัตถุดิบ แต่โดยที่ผ่านมาเจ๊หนึ่งก็เลื่อนไม่กี่ครั้งหรอกเพราะถ้าไม่ไม่วัตถุดิบไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้เลื่อนอะไร จ้า กับเมนูหอยแครงแซลมอนค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะเมนูต่อไปนะคะกับเมนู หมึกไข่นะคะหมึกไข่ปูม้าไข่แมงดาไข่ปูจ้า ปลาร้าเผ็ดนัวไหมเผ็ดกลางๆแล้วนะ แอนจดเลยจดใส่กระดาษเลย ไม่นานนะเดี๋ยวได้ทำต่อเลย ผักรวมนะคะ นี่เดี๋ยวมาโดนตรงนี้ นี่ ฉ่ำๆเลย ตามด้วยไข่ปูนะคะ ไข่ปูจ้า
ไข่แมงดาก็มีน้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
ไข่แมงดามีแค่โลกว่าๆเองเนี่ยวันเนี้ย จ้ะ
เดี๋ยวจะขายพี่ขายน้อย
อ่าได้เลย
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ากับเมนูสามไข่นะคะหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดาปูม้าค่ะ
จ้ะ
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราเอาหวานน้อยปุ๊บมันจะโดดเปรี้ยว
เมนูต่อไปเลยเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะกับเมนูกุ้งสดแซลมอนค่ะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเขียนชื่อด้วยนะครับ ใส่ปลาร้าเขียนด้วยนะจ๊ะ เมเมลาบี กุ้งในตัวใหญ่มากใช้หนึ่งนะ
กุ้งใหญ่สวยมากวันนี้ เป้งๆทุกวันเลยช่วงนี้
ถ้าตัวเล็กเราก็จะให้ห้าถึงหกตัวนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะอันนี้ไซส์มันใหญ่เราก็จะให้แบบ
ให้ลูกค้าไม่เห็นจริงๆว่าตัวมันใหญ่จริงๆนะ
อ่าสี่ไข่ราคาตามนั้นเลยค่ะ แต่วันนี้จะเหลือแค่สามไข่นะคะ เพราะว่าขาดไข่ปลาจ้า ลูกค้าสามารถใส่วัตถุดิบอื่นเพิ่มได้เลยค่ะ ไข่ปลาจ้า
ไข่ปลา
จ้าแม่ทานไหมคะ <laughs> จ้า กับเมนูกุ้งสดแซลมอนค่ะ น้ำลายไหลแล้ว แม่ซีดแล้ว
เมนูต่อไปกันเลยครับ
<laughs> ยังร้อนอยู่เลยนะ หนูจะบอกให้เพราะหนูนึ่งขึ้นมา
ร้านนี้มีแต่ของใหญ่ๆนะเจ๊หนึ่ง ใหญ่จริงๆนะ กุ้งก็ใหญ่นะ
แต่ว่าพยายามพยายามทำชิ้นบางๆให้แล้ว เพื่อจะได้ทานง่าย
มีคนถามว่าเจ๊หนึ่งลงทุนเท่าไหร่เนี่ยของแบบไซส์ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ วันหนึ่งสามสี่หมื่นนะคะ
สามสี่หมื่นนะครับ
<laughs> สามหมื่นนะคะ ย่อมย่อมคือสองหมื่นห้าเนี่ย แบบวันเบาๆ วันธรรมดา ถ้าศุกร์เสาร์ก็สาม
คือถ้าเอาไปห้างก็มีประมาณ
ร่วมแสน
แสนกว่ากับสองแสนอะ
จ้ะ
คือไปครั้งนะครับ
วันหนึ่ง
ก็คือต้นทุนมันสูงนะครับคุณลูกค้า
อ่า จะไปฟิวเจอร์รังสิตค่ะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วันที่สอง สาม สี่นะครับ เดือนกันยานะครับ
ไปสามวัน สองสามสี่ค่ะ บางคนคิดว่าเราไปออกบูธแบบเปิดสาขา บอกไม่ได้เปิดสาขานะคะ เราเป็นไปอีเวนต์เฉยๆ
เราเป็นโอท็อปใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฟิวเจอร์มีแน่ๆแหละลงทุนประมาณสองแสนแหละสามวันนะ
ต้องกินกระไหลบัวอร่อยที่สุด มันจะกรอบๆแล้วเข้ากันเหมือนเรากินกับแตงกวาแก้มลาบอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ขอโรยผักนิดนึงคุณแม่
โอ้
อ่า น่ากินทุกเมนูใช่ไหม
ขอด้วยนะครับ
อ่า อันนี้ลาบหมึกไข่ค่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ เป็นหมึกไซส์ใหญ่
น่ากินจังเลย <laughs> ครับ เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ตัวขาถึงจะใช้แต่หมึกไข่ เมนูต่อไปนะคะ หมึกไข่ไข่ปู ไข่แมงดาจ้ะ อันนี้ห้าร้อย ใส่ได้ทุกอย่างนะคะพี่ จ้า
ไข่ปู ไม่หมดเหรอ
ไข่แมงดา
โอ้
จ้าถ่ายรูปไหมคะ อันนี้ค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูไข่แมงดานะคะ
อ่าพอได้หน่อย
จ้าอ่ามาถ่ายรูปหน่อยไหม สดได้หมดเลยโอเค
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้เป็นยำยกร้านนะคะ เจ๊หนึ่งก็ใส่ปูม้าทดไปเลยสองตัว
ยำยกร้านนะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็จะใส่ปูม้าไปสองตัวนะคะชดเชยไข่ปลาไปเลย โอ้อันนี้ตัวผู้ก็มีมันนะ ผู้มันเยอะ
จดได้เลยนะครับ
กุ้งสดนะคะ
กุ้งสด
กุ้งสุกค่ะ
กุ้งสุก
ตามด้วยหมูยอนะคะ
ต่อด้วยหมูยอนะครับผม
ต่อด้วยหอยแครงค่ะ
ต่อด้วยหอยแครงนะครับ ปลาร้าไม่เอานะครับผมเมนูนี้นะครับ
อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ลานะ จางให้สี่ใบ
จ้ะพี่ส่งให้ก็ได้ อ่ะหนูอ่ะลูก
เดี๋ยวมาแล้วค่ะ
จ้า
ไม่ใส่ปลาร้านะคะ
ไม่ใส่ปลาร้า
เป็นกำลัง
พี่ลืมเช็คเลย เราไม่ใส่ปลาร้า
อ่าเขาเขียน
ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรไว้ป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามา มาค่อยสั่งก็ได้ บูม
ให้ลูกค้าจดเพิ่มมา
ยังไม่หมดนะจ๊ะ ลูกค้าสั่งไม่เป็นคิดไม่ออกไม่รู้จะทานอะไรอันนั้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกิน
จ้า นี่แหละค่ะจัดให้
ทานหมดทั้งร้านเลยหมดเรื่อง
สวยๆกันจ้า
ต่อไปจะเป็นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเองโดยปริยาย
เออเพิ่มยำหมึกไข่นึ่งค่ะ
เนื้อเน้นๆนะเจ๊หนึ่งนะ
เนื้อเน้นมากไข่เน้นมาก ไข่จุก
หกคนสบาย
ชิวชิว ชิวชิว อ่ากระเทียมกระเทียมหมึกอย่างเดียวกับไข่จ้าไข่ดาว ไข่แมงดาจ้า จ้า ไข่ปูจ้า
แล้วก็จะมีแซลมอนนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า ทาด้วยแซลมอน ครบไหมครบเลยทีนี้ที่ต้องการทะเลต้องลาน <laughs> ไม่ต้องมาสั่งแยกไข่อยู่ได้ทุกไข่เลย ขาดอยู่อย่างเดียวคือไข่ปลานะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากินกันแน่ไข่ปลา กำลังเดินทาง จ้ะกับยำยกร้านนะคะเรียบร้อยเลยสำหรับลูกค้าที่คิดไม่ออกนะคะเจ๊หนึ่งจะบอกเอาไปเลยค่ะยกร้านถ้าพร้อมมาหลายๆท่านจัดได้เลยค่ะ ฉ่ำๆจ้าเรียบร้อยค่ะนะคะกับหมึกไข่ม่อนไข่แดงหอยแครงนะคะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ หมึกไข่นี่ออกกับทุกเมนูเลยเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ต่อด้วยหอยแครงค่ะ หอยแครงนะคะ
ยุไม่ได้ นะคะ ขอสิบลูกได้ไหมคะ
ได้ครับนี่เอานี่นี่ให้พี่
ไม่งั้นเขาจะพังร้าน
<laughs>
เอาลูกเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรจะยกเลย
อ้าว
กับยำผลไม้รวมนะคะหมึกไข่หอยแครงไข่แดงแซลมอนค่ะ
รอพึ่งเลย พอแล้ว
อะไร ใครจะเอาอะไร มีตังค์ไหม มีตังค์เปล่า มีตังค์เปล่า มีตังค์เอาตังค์มาเลย เดี๋ยวให้หมดพวงเลย ขอตังค์ด้วย ขอตังค์ก่อน ขอตังค์ก่อน เออแบมือแล้ว <laughs> แบมือใหญ่เลย
ตัว อ๋อ
<laughs>
มีมัมเบอรี่แล้วเจ๊หนึ่งนะ
อุ้ยหล่น สีองุ่นกับมัมเบอรี่สีเดียวกันเลย ลูกค้าบอกว่าไปรังสิตให้เอามัมเบอรี่ไปด้วยนะคะ <laughs> จะมีให้อะ
จะพยายามหาให้นะเจ๊หนึ่งแล้ว
มันเก็บไม่ได้ มันเป็นผลไม้ที่เก็บไม่ได้ค่ะ มันเป็นผลไม้ที่เก็บยาก
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะ
ของใครเอ่ยเมนูนี้
น่าทานมาก
หมึกตัวใหญ่มาก <laughs> หมดไหมล่ะรอบเนี้ย ไม่เหลือสู้ตายตลอดแล้ว ปึ๊บอ่า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่หอยแครงไข่แดงแซลมอนค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
จ้า